การประกวดโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2565 เรื่อง กาพย์ยานีมีเรื่องเล่า ชมเขาขนาบน้ำจากการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จัดทำโดย เด็กชายพงษ์พนิษฐ์บุญฤทธิ์ เด็กหญิงรัชนีทองสุวรรณ เด็กหญิงปภาวรินทร์จรุงการ ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูจุฑาภรณ์ไพศิษกุลธาดา และคุณครูสุนิสายุทธวารี
เชิงเขานี้มีตำนาน ต่างเล่าขานผ่านสมัย ทรัพย์ล้ำค่าของไทย อยู่แดนไกลกระบี่เมือง ชื่อว่าขนาบน้ำ เลื่องลือนามแสนลือเลื่อง ประวัติล้วนประเทือง แสนรุ่งเรืองเปรื่องปัญญา ขุนเขายืนตระหง่าน ราวจะต้านกาลเวลา สูงเยี่ยมเทียมนภา มิอาจลาท้าแรงลม เขาหินปูนสองลูก แสนพันผูกน่าชื่นชม มิไหวติ่งภิรมย์ ดุจเสรีในวิญญาณ ปู่ย่าเคยเล่าขาน ถึงตำนานของหนุ่มสาว รักนั้นมีเรื่องราว เกิดเป็นข่าวของธานี อิสตรีผู้โสภา แห่งธารากระบี่สิงห์ พญายักษ์และนาคี แย่งนารีผู้ใช้ไล สองฝ่ายจะต่อตี ล้างชีวีให้บรรลัย ศึกนี้แย่งขวัญใจ จะขับไล่ให้รู้กัน สองฝ่ายเข้าร้อนรัน ฝ่ายแจ่มจันทร์นำเนตรนอง สงครามประกาศก้อง ชายทั้งสองก็วายปราณ กลายร่างเป็นคีรี แนบวารีชลธาร เกิดเป็นเรื่องเล่าขาน ในตำนานป่าชายเลน เกิดเป็นพื้นพนา เขตรักษาน้ำขึ้นถึง โกงกางรากช่วยดึง ยึดอยู่ได้ในพื้นดิน ป่าช่วยบังคลื่นลม กั้นแนวลมได้ทั่วถิ่น พืชพันธุ์กินอาจิน รักษาสิ้นสมุนไพร ไปพบตะบูนขาว มีรากยาวไว้หายใจ เมื่อไรปวดท้องไส้ ให้เอาใบไปต้มกิน ยังมีตะบูนดำ แผลฟกช้ำ หายได้สิ้น ใช้เปลือกไปต้มกิน ตำให้แหลกมาพอกยา ต้นตาตุ่มทะเล หากเดินเซตัวชักเกร็ง ใบสดเคี้ยวกินเอง อย่างนั้นเก่งแก้สังคัง ลำพูและลำแพง ใบเป็นแผ่นนั้นสุดปัง กินผลแล้วมีพลัง คั้นเป็นน้ำแก้ท้องผูก โพรงขาวและโพรงแดง ให้มีแรงรักษาเริม อีกทั้งยังช่วยเสริม รักษาแผลที่ผุพอง มีต้นสะแมดำ แผ่กิ่งต่ำเป็นเสาใบ แก้พิษ แก้กระษัย จากพิษภัยสัตว์ทะเล ปูหอยตามเลนดิน ที่มีกลิ่นความสมบูรณ์ ปลาตีนไม่สิ้นสูญ แหล่งเพิ่มพูนทรัพยา ป่าใหญ่และนิเวศ อยู่ร่วมเขตแห่งพฤกษา ช่วยกันรักษาป่า ทรัพย์ล้ำค่าป่าชายเลน